เปลี่ยน fret เสร็จเปลี่ยนสายนะครับทำการ setup กีตาร์ครับ Radius 16 นะครับ รัศมีที่บริเวณตัว fretboard แล้วก็ทำการ setup action นะครับ ที่บริเวณ nut กับ saddle ให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูนะครับ หลังการ setup เป็นยังไงกันบ้าง 1 อันนี้ตั้งสายเรียบร้อยแล้วนะครับ 1E 1E 0.07 นะครับ แล้วก็ 6E 0.09 ครับ action เล่นสบายนะครับ เหมาะสมกับสายเบอร์ 10 แล้ว ตัวนี้ใช้เป็นสายเบอร์ 10 ดัตนะครับ สายอเมริกา เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าทำ fret ได้ดีนะครับทำ fret ได้ดี setup คอได้ดีเนี่ย มันจะสามารถทำ action สามารถปรับแต่งให้ดีได้นะครับ ตัวนี้มันเกิดปัญหาคือ fret นะครับ fret ตรงนี้เขาเกิดปัญหา มันเลยทำให้การ setup นี่ยาก แล้วก็จะมีไม้ bracing นะครับ ไม้ค้ำโค